สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ซ้งเทอร์โบฮะ ส่งงานคันสุดท้ายครับ วันอาทิตย์นะฮะ วันนี้วันอาทิตย์ คันนี้เป็นจัดเทอร์โบคู่เลยครับ Vigo สองจุดห้า นะครับ แต่มีการเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้ว แล้วก็มีกล่องพ่วงนะครับ มาให้น้าขึ้นงานอินเตอร์ การอินเตอร์เปลี่ยนเขา แล้วก็เทอร์โบ ลูกแรกจะเป็น สี่สิบสี่ มิลนะครับ ลูกสองเป็น เอฟ ห้าห้า นะครับ นี่เลย ขึ้นงานครึ่งวันกว่าๆก็เสร็จแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูบูธกัน นี่เป็นไงครับ อ่า เดี๋ยวหยุดภาพก่อน อ่าดูคร่าวๆนะครับ ว่าติดบูธไวไหม อ่า ติดบูธอยู่ที่พันเจ็ดนะครับ ลูกแรก ลูกสองก็ติดอยู่ที่ พันเจ็ดเท่ากันนะครับ นี่ปรับได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับดูข้างหน้านะครับข้างหน้ามีรถ ติดบูทไวนะครับขับนุ่มและลึกด้วยนะครับเทอร์โบสองลูก นะครับ ติดบูทไว ขับนุ่มลึกดึงดีนะครับ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้บูทเยอะมากนะครับ แต่คันนี้ก็มีหัวฉีดแล้ว แล้วก็มีกล่องแล้วก็มี อ่า ประมาณนี้มีหัวฉีดแล้วก็มีกล่อง อ่าบูทเขาใช้ของเดิมอยู่ที่สี่สิบนะก็ตั้งไว้ของเดิมสี่สิบแต่ลูกลูกสองเนี่ยเราไม่นับนะครับ เรานับลูกแรกครับ ลูกสองมันไปอ่าอัดอากาศเข้าปากเทอร์โบครับ ใช้บูทเท่าเดิมนะครับ แต่ว่ารถเดินดีเดินลึกด้วยครับ อ่าท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะด้วยครับ ชุดนี้ชุดนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทนะครับชุดนี้ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท ถ้าสนใจก็รายละเอียดก็โทรมานะครับ ฝาก ฝากไลค์ฝากแชร์ให้น้าด้วย สวัสดีครับ